สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดู อ่า มาดูผลของวันที่สิบห้า วันที่สิบสี่กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลกันก่อนเนาะ อ่า นอยเฉพาะกิจนะคะ แปดแปดสาม แล้วก็สี่หนึ่งเนาะ อ่า ตารางเรานะคะ เด่นที่สามมานะคะ เด่นที่หนึ่งมาเนาะ แปดสาม แอดก็ไม่มีเนาะ พี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ สี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งก็หลุดไปเช่นกันเนาะ เอาหนึ่งห้าหนึ่งสามมา สิบสี่ วันวาเลนไทน์เนาะ พี่น้องจ๋าอ่า แล้วก็พิเศษนะคะ แปดสามแปด สามมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ล่างสามสามนะคะ สามมาทุกอันเลยเนาะ เอ้า สามสามเข้าตัวที่เน้นด้วยเนาะ พี่น้องจ๋า แอดก็ลืมดู ดูสิ มองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ปกตินะคะ แปดหกสอง ล่างสามหก หกสอง แอดก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า ดูสิ หกสองสองหก ไม่มีหลุดไปเช่นกันนะคะอ่า ล่างสามหกสามมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครนำสามในตาในตัวเด่นไปวิ่งไปรูดก็คงได้เนาะ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ สองสองห้า อ่า ตารางเราห้ามานะคะ สองห้าไม่มีเนาะ มีแต่สองสามกับหนึ่งห้านะคะ แล้วก็ล่างศูนย์สองนะคะ อ่า ตารางเราศูนย์มานะคะ ตัวเด่นมาทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าแอร์เจาะผิดเจาะลุเข้าแค่คู่เดียวเนาะอ่า มาตามต่อกันของวันที่สิบห้านะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะอ่า แอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มีเข้ามีหลุดนะคะ วันไหนหลุดแอดก็เครียดเหมือนกันนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่า มาดูของวันนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในตารางกำลังวันเนาะ ก็จะมีสี่มีห้านะคะ มีสอง แล้วก็มีเก้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูตัวที่จับคู่เนาะ อ่าแอดก็จะมีห้าสามนะคะ อ่าถ้าใครชื่นชอบในตารางนี้นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะอ่าสูตรเม็ดเดียวแอดก็ให้ รูดนะคะพี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวแอดให้รูดไปที่ห้าเนาะ อ่าสองห้าตารางเราก็มีนะคะ สี่ห้าตารางเราก็มีนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะแล้วก็เจ็ดสองนะคะ แปดสาม ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สามเก้ากลับหัวเป็นสามหกด้วยเด้อพี่น้อง อ่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะอ่าถ้าชอบก็กลับด้วยนะคะ อ่ามาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าแอดอาจจะให้หลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่าตั้งสี่นอยนะคะ ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เด้อพี่น้องจ๋า อ่าสองเก้ากับกลับหัวเป็นสองหกนำเนาะค่ะเนาะ อ่าหกสาม ไม่เป็นไรหรอกแอดกลับหัวไปให้แล้วพอดีทำออกมาก็ได้แบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็มีกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลสามสาม เก้าเก้าอ่ะวันนี้ให้เบิ้ลเยอะหน่อยนะคะ เจ็ดเจ็ด อ่ามาถ้าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะอ่ามาดูตัวที่แอดชอบเนาะว่าจะชอบ ตัวเดียวกันกับพี่ๆหรือเปล่านะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบก็คือ ห้าสาม สี่ห้า เจ็ดสองนะคะ สองศูนย์ สามเก้า ส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดชอบหกสามแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เห็นชัดกันไหมเนาะกล้องแอดก็ มัวมัวนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะ ก่อนออกไปนะคะก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอ่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ